จังหวัดชลบุรีเขตหนึ่งยืดเยื้อกันมาวันนี้จะครบสองวันแล้วที่ทางกกต.ให้รอ
ค่ะ
กกต.กลางบอกว่าเอากกต.จังหวัดไปรวบรวมข้อมูลมาแล้วก็ส่งเรื่องกลับมาเดี๋ยวจะฟันนะครับว่าจะนับคะแนนใหม่หรือว่าจะต้องเลือกตั้งใหม่ในเขตนั้นที่สุดแล้วเมื่อคืนนี้ครับมวลชนจำนวนมากก็ยังคงปักหลักนอนเฝ้าหีบบัตรเลือกตั้งกันแบบนี้แล้วเช้าที่ผ่านมาก็จัดกิจกรรมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ใส่บาตรด้วยนะครับย้อนไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับที่สนามแบดมินตันเทศบาลเมืองชลบุรีมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาติดตามความคืบหน้าเพิ่มเยอะมากๆมากกว่าช่วงกลางวันนะคุณสจีแล้วดูนะฮะป้ายข้อความที่ติดเอาไว้เยอะแยะมากมายครับเรียงรายเต็มแนวอัฒจันทร์สะท้อนเสียงของประชาชนที่ต้องการขอคำตอบจากกกต.อย่างชัดเจน
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับการทำงานของกกต.ครับ
แต่ก็ดีนะคะ จะได้แสดงถึงความบริสุทธิ์ใจว่าเราได้คนที่จริงใจแล้วก็บริสุทธิ์ใจเข้ามาบริหารประเทศ เพราะว่าการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้มีเกิดขึ้นกันง่ายๆ สี่ปีจะมีครั้งหนึ่งเราก็อยากได้คนดีเข้ามาบริหาร เพราะว่าปากท้องประชาชนก็ฝากไว้ที่รัฐบาลทั้งนั้นเลยอะค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับผอ.ของการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะครับของจังหวัดชลบุรีไปแจ้งความเอาผิดที่ตำรวจสภ.เมืองชลนะครับให้เอาผิดกับนางสาวมนัสนันหรือว่าเจ๊ตองแล้วก็นางสาวกนกวรรณหรือว่าคุณเฟิร์นนะครับในความผิดฐานบุกรุกขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ก็เป็นแกนนำอ่ะที่มา
อืม
บุกนะครับไม่อยากให้ขนย้ายหีบบัตรเลือกตั้งไปแล้วก็อีกหนึ่งข้อหาคือเอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่นอันน่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนครับ
ค่ะ นอกจากนี้ผอ.กกต.เขตหนึ่งชลบุรียังแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวเบญจพรฐานบุกรุกและเปิดทำลายทำให้เสียหายทำให้เปลี่ยนสภาพหรือทำให้ไร้ประโยชน์ซึ่งหีบบัตรเลือกตั้งหลังเดินเข้าไปใกล้กับหีบบัตรเลือกตั้งพร้อมกับเปิดฝากล่องดูด้านใน
อืม
แม้ว่าจะมีเสียงตะโกนเตือนว่าอย่าเปิดอย่าเปิดเพราะว่ามันผิดกฎหมายนะคะ
ครับ
อาส่วนบรรยากาศเช้าวันนี้ก็ยังคงมีประชาชนแล้วก็กลุ่มมวลชนทยอยเดินทางมาปักหลักเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ครบกำหนดสองวันตามกรอบเวลาที่ประชาชนเขาจับตาดูแล้วก็รอคำตอบจากกกต.ค่ะว่าจะดำเนินการอย่างไรนับคะแนนใหม่หรือว่าจะให้มีการเลือกตั้งใหม่เขาก็รอกันอยู่นะคะแต่ว่าตอนเช้านี่แหละค่ะมีการจัดกิจกรรมทำบุญเชิงสัญลักษณ์นิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปค่ะมายังโรงยิมอเนกประสงค์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้ง
โอ้โห
แรงอยู่นะเออแล้วก็เป็นการเรียกร้องให้กกต.เร่งดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงรวมถึงตัดสินใจให้เร็วขึ้นโดยกลุ่มมวลชนบางคนมีการตั้งจิตอธิษฐานขอพรให้เกิดกับการนับคะแนนใหม่ในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับอ่ะก็จะได้เห็นนะครับว่ามีประชาชนจำนวนมากนะครับยังคงปักหลักแล้วก็มานอนค้างเฝ้าหีบบัตรเลือกตั้งกันตลอดทั้งคืนเพื่อป้องกันไม่ให้มีใครเข้ามา เข้าใกล้พื้นที่จัดหีบบัตรเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ชาวบ้านส่วนใหญ่ปักหลักอยู่ที่นี่เตรียมพร้อมครับ ติดตามรอฟังผลการประชุมของกกต.วันนี้
ค่ะ
ครบสองวันแล้วจะเอายังไง เขาบอกเลยนะครับ หากว่าวันนี้ยังไม่มีความชัดเจน อาจจะทำให้สถานการณ์การรวมตัว มีแนวโน้มยืดเยื้อและเข้มข้นมากกว่าเดิมด้วย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ